ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
โอ นะครับ นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีอยู่ไหน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งครับผม
ทานข้าวกันยังครับ
อ่ะ
ดูมันเขียนไว้หลังรถ
ดู ทีมงาน YouTube ของเรา
ไหนอ่ะพี่บิ้มใครไปขับรถมา แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ
ผมรถผมยังไม่ได้เข้างานเลย
เสียตีนะครับเสียเต้ยดัมซิ่งดินด่วนเสียเบียร์
ถ้ารถผม 4 คันไม่มีที่จอด
รถดำสวยๆจารัต
แต่เลิก
นะครับ แล้วก็
เงิน
เสียตั้มนะครับ
พันกว่าบาท
เสียตั้มอะไรนะดัมซิ่ง ตั้มน้ำซิ่งนะครับแล้วก็
สองกล้องครับเนี่ยสองกล้อง
แซมวิ่งไวนะครับ
บอกว่าดิน
แล้วก็น้องนุ่นนะครับน้องนนท์
แปลปูนลงคนเดียว
โอ้หลายช่องเสียเหลือเกินวันนี้แล้วก็เสียท็อปแท็บมาจากสารคามนะครับ แล้วก็ชายใหญ่นะครับแต่หำใหญ่เอ้ยไม่ใช่ หำเล็กแปวแววแววแวว สวัสดีครับชายใหญ่ครับ วันนี้ มาคนเดียวหรือว่ามากับใครครับ
มาดูเสียทินทำอะไรกัน
อ๋อน้องสาวใช่ไหมครับโอเคครับเข้าใจครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาขับไมโครครับจก แปวจกอะไรเนาะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานรถตู้นะฮะเสียเข้มนะครับมาไกลครับ มาจาก ปอยเปตนะครับประเทศกัมพูชานะครับ เสียแม็กเข้มแข็งหน่อยเสียแม็กเสียแม็กสุดยอดนะครับนี่ก็สุดยอดนะครับทีมงานเยาวชนนะครับยินดีกระต่าย อะไรก้อนจี้เอง16 16 8โน เอาคันต่อไปมาเลยครับคันต่อไป เไม่มีใครไปขับมาบอก ประสานงานให้หน่อยครับคันข้างนอกครับมาเลยครับ นี่ก็ทีมงานจากอารันนะครับยาประเทศนะครับ
โอ้ยงามมากครับ หางอ่ะ หางมันยาวไปนิดนึงแต่โค้งสวย รถพวกข่อยกลายเป็นขี่ม้าเลยว่ะ
ติดโหมดเครื่องบินหวะ
รถผมกับรถบักเต้ไม่สวยเลยหางอ่ะ เพราะว่า
เดี๋ยวมาดู
ไอ้บูมโทรมาทำไม
ซูเปอร์เกต ไปอยู่ฟังกันกับ12ล้อของเสียเบียร์เนี่ย เริ่มดีจืดเลยว่ะ โอ้
แซมแซมเข้ามาเลยแซม แซมมี่แซมมี่เข้ามาเลย
โอ้ มาดูครับ
สองคันก่อนสองคันก่อน
นี่ครับ ใจรักมากครับนี่
ใครไปยืน
เก่าใหม่ไม่สำคัญครับมาได้หมดครับนี่สุดจัดครับพี่น้อง
บล็อกข้างหน้าให้หน่อยวะคนหนึ่ง วันนี้คงจะไม่มีติดลมนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราอำนวยมากนะครับ ไหนเสียแจ็คไปไหนอ่ะเสียแจ็ค เสียแจ็คไปแล้ว โอ้สงสัยกลัวไม่ได้เจอโคโยตี้หรือเปล่า อัดกองเลยอัดกองเลยไหนลองเบิ้ลตัดดูหน่อยดิคันสีชมพูเนี่ยรถจากอารัมเนี่ย เบิ้ลดูหน่อยดิ ไหนสามชาให้ฟังหน่อยดิแซม แซม โอ้ ใช้ได้ลูกตะตุงนะครับลูกตะตุงส่งเข้าประกวดนะครับดำกรีนนะครับ ดำกรีนจารัตโง่คือตะเตราเอ้ยนี่ดำกรีนจารัตกีทา สงสัยเป็นญาติพี่น้องเสียตีนแน่นอนเลย แซมยกน้ำเสร็จใส่แกถอยเบิร์นยางให้ดูหน่อยดิถ้าทำได้อะ จัดไปเลยหนึ่งถุงปุ๋ย ไปจอดฝั่งข้างหน้าเลย โอเคที่เบนซ์รอล็อกมาทีละคัน ขอบคุณไปทางเสียบอยนะครับวันนี้ได้มาร่วมงานวันนี้เจ๊บุ๋มนะครับเดี๋ยวเจอกันวันที่ 30 นะครับ
อย่างเท่เลยครับ ยางเก๋เหรอ ยางเก๋เหรอ
วันที่30เราก็มีงานอีกนะครับอยู่หินปูนทรายเช่นเดียวกันนะครับ
บอกคนขับนะ
ที่วัด
เท่ดีนะ
เสด็จเกบะ
เท่นะ
พิธาโอ้ย ที่วัดอะไรนะ
โอ้บอกเขาไปดอกลายหมด
กาเกาะ
เดี๋ยวเรามาดู
กาแล้วก็เกาะ
ยกดำได้ไหมรถพี่ ยกดู ยกดู
สุดจัดครับ
โอ้ ราบันเนี่ยวะห้ามตรงบาเลงไงมัน โอ้ นี่ครับทีมงาน ชุมชนสายตรีแปดนะครับเข้มแข็ง นำโดยเสียแม็กครับ สายหลอนเสียหนุ่มนะครับแล้วก็เสียหน่องนะครับ เยอะไม่ใช่ แล้วก็หนุ่มผมยาวครับหนุ่มผมยาว วันนี้หน้าตายังปกตินะครับเดี๋ยวไหมโอเค
ดูแซมวิ่งครับแซมวิ่ง
รถคันนี้ชื่อช่องอะไรนะผมลืมอ่ะ
แซมวิ่ง นี่ขายปิ้งไก่ไหมครับ
น้องมิม
15 บาทก็มีครับ
ชื่ออะไรเนี่ยคันเนี้ย
โอ้
ตายายเอ้ยอย่าฝนตกเด้อวันนี้ โอ้
ตายายเอ้ยฝนตกแล้ว
เบียร์ก่อน
ครับ
เป็นไงซุปเปอร์กิ๊กเป็นไงบ้าง
สวยครับ
ฮะ
สวย
สวยไหม
สวย สวยงามเลยครับ
สวยงามเลยเหรอ
ผมเอารถผมไปหลบเลยผมไม่กล้าใกล้เลย
จริงนะ
เออ ยางแจ๋วเลยครับ
ยาวไหม
ไม่ยาวเท่า
สั้นกว่าของเซเบียใช่ไหม
สั้นกว่า
สั้นกว่ากี่
ไม่รู้
ใครโทรให้ฝนมาตก
มองดูเฉย
อ๋อยังไม่เทียบกันดูเหรอ
ใครขับ
ฮะ
เดี๋ยวออกจากนี่ไปดู
อย่าบอกว่าน้อง
ใครเอา12 ล้อมาไหม
เอามา
ตรงเลยตรงเลย
เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชม
นี่ครับ
ขวานิดนึงหักขวานิดนึง
น้องมิงดัมซิ่งครับ
มาเลยเสียเพชรมาเลยโบ๊ทมาเลยโบ๊ท ฮิง ฮิง จัดให้เขาฟังหน่อยดิ สักหนึ่งชุดจัดให้เขาฟังหน่อยดิ ขอหวอหน่อยดิจัดหวอให้หนึ่งชุดดิ โบ๊ทจัดมาโบ๊ทจัดมาก่อนโบ๊ท
เดี๋ยวไปหาชายใหญ่ก่อน
เอา ไม่ดังเท่าไหร่ครับเสียงแตรรถแห่ครับ เบาๆอย่าอุดหูแล้วกันคนที่อยู่ข้างหน้าตาเต้ยอุดหูทำไม
สวยงามครับสวยงาม
น้องนนท์ น้องนนท์อยู่ไหน น้องนนท์ขับรถหรือว่าน้องนุ่น นนนุ่นขับรถ มันขี่คอกันขับเหรอ สยองเอาปูนไอ้เต้ย
ก็
รถไปจอดฝั่งนู้นก็ได้
ชมบรรยากาศไปเลยนะพี่น้องนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้พี่น้องฟังนะครับเนาะ
เดี๋ยวให้รถกระบะ ถอยไปก่อนก็ได้รถ เต้ยแอบขวามาหมา
ชมบรรยากาศสดๆกันไปเลยครับวันนี้
มันไปได้อยู่แล้วแหละเนี่ยตามตูดคันเขียวไปเลย ไอ้ ถอยก่อนคันเขียวถอยก่อนแป๊บนึง
สุดจัดครับสุดจัด
ถอยตรงอ่ะถอยตรงไปก่อนให้คันน้องนนท์มาก่อน ไปออกไปเลยน้องนนท์หลบแล้วออกไปเลย หนูลงเดี๋ยวพ่อขับเองลูก ใส่เกียร์ถอยหน่อยดิโบ๊ทใส่เกียร์ถอยดูดิมันเป็นยังไง ลองใส่เกียร์ถอยดูดิ เอาหิงรออะไรล่ะ โอ้ โบ๊ท หล่อจัง มาต่อให้ 2 คันเลย ไปจอดข้างนอกเลย รถเปล่านะครับ เทเรียบร้อยนะครับ ไปจอดทางทิศตะวันเหนือใต้นะครับ โอ้ ไอ้พายัพเลย เฮ้ย เหงื่อตายถึงโมปินาที เอารถปูนถอยมาเลย
มาดูรถน้องนนท์กันต่อครับ ขับโดยสาวนนท์นะครับ
ขอบคุณช่างภาพทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ผมหล่อมากครับ ขอบคุณเสี่ยดมครับ วันนี้เสี่ยดมก็มานะครับ บ่าวไทยบ้านนะครับ บ่าวไทยบ้าน
โอ้ สุดจัดครับ นี่
อันนี้ลูกสาวเสี่ยวุฒินะครับ เสี่ยวุฒิไม่ต้องมายิ้มเลย เสี่ยวุฒิ ซ้าย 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 ตรง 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 หิ่งเดี๋ยวก่อน หิ่ง อาลูจีเฮ้ย
อ่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะ
ปูนเหรอ มันมี รถปูน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ให้ทิดเบนซ์ไปตามอ่ะ รถปูนกับรถบล็อกอ่ะ ไปตามมาก่อนเลย
สวัสดีครับ